สวัสดีค่ะ มา ตามสัญญาแล้วนะคะ วิธีการทำ การ์ดสวิงนะคะ สวิงก็คือตัวหมุนแบบนี้นะคะ อันนี้ ตัวนี้เป็นตัวอย่างงานสำเร็จนะคะ ที่ครูเก๋ลองทำไว้ดูนะคะ ยังไม่ได้เคลือบสติกเกอร์นะคะ ลองติดงานให้ดูเฉยๆก่อน ขั้นตอนและอุปกรณ์ไม่มากนะคะ เพราะว่าเก๋ไม่ได้ใช้กระดาษซ้อนกันสองแผ่นนะคะ เพราะเห็นบาง บาง คนที่สอนมาก่อนนะเขาจะใช้วิธีการ ซ้อนกระดาษสองแผ่นด้านหลังด้วยแบบ แต่ของเก๋ไม่ทำไม่ทำนะคะ เก๋จะใช้แบบนี้เลย เพราะว่าด้านหลังเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อยู่แล้วนะคะ เราก็ทำเฉพาะด้านหน้านะคะ อุปกรณ์ที่ใช้คือกระดาษนะคะ ตัวนี้เป็นกระดาษโปสเตอร์แข็ง สีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบ ตัวนี้ขนาดเท่า เอ สี่ เลยนะคะ อีกชิ้นหนึ่ง กระดาษวงกลมแบบนี้นะคะ ขนาดที่เก๋ใช้จะเป็น หก นิ้วนะคะ หก นิ้ว หก นิ้วนี่ ง่ายๆเลยใช้จานหรือว่าถ้วยนะคะ ที่อยู่ใน ห้องครัวเรานะคะ ที่มีขนาด หก นิ้วเอามาทาบทำแบบ แล้วก็ใช้ตัดวงกลมได้เลย วิธีการง่ายมากๆ ตัวนี้หันพลิกกลับมาด้านหลัง กระดาษโปสเตอร์ตัดขนาดเท่า เอ สี่ แบบวงกลมที่เราเตรียมไว้นะคะ ตัวนี้ จากนั้น ใช้ไม้บรรทัดนะคะ วัดเข้ามา ด้านข้างฝั่งนี้นะคะ สามจุดห้า เซน ตัวนี้ วัดเข้ามาเลย สามจุดห้า แล้วขีดไว้นะคะ จากนั้นนำแบบวงกลมที่เราเตรียมไว้นะคะ มาวางลงไป หาระยะกึ่งกลาง อันนี้ สามจุดห้า เซนนะคะ จำไว้ด้วย เวลาทำ ทำแค่นี้แหละ หาจุดกึ่งกลาง เว้นระยะให้เท่ากันนะคะ จากนั้น ขีดเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรมากมาย เราจะเน้นง่ายๆ ทำง่ายๆนะคะ ไม่ทำอะไรยุ่งยาก เสร็จแล้วเอาแบบเราวางไว้ก่อน จากนั้นใช้ไม้บรรทัดนะคะ วัดเข้ามาด้านบน สิบเอ็ด เซนนะคะ ขีดไว้ด้วย แล้วก็ สิบหก เซน จากนี่มานี่คือ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ จากจุดนี้มาหาจุดนี้อยู่ที่ ห้า เซนติเมตร เวลาที่เราวัดเราก็วัดเป็น สิบเอ็ด แล้วก็ สิบหก เลยนะคะ ด้านล่างก็เหมือนกัน วัดเข้ามา สิบเอ็ด เซน แล้วก็ สิบหก เซนนะคะ จากนั้น ใช้ไม้บรรทัดอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มีปลายแหลมนะคะ ขีดทำร่อง มันง่ายมากเลย ขีดเสร็จแล้ว แต่ว่าจะยากตรงขั้นตอนต่อไปนิดนึง เพราะว่าถ้าผิดพลาดก็คือ จะไม่ค่อยสวย ปึ๊บ ตรงนี้เสร็จแล้ว เราจะใช้ คัตเตอร์นะคะ กรีด ส่วนที่เป็นวงกลม จุดนี้กับจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ เว้นไว้คือช่วงนี้กับช่วงนี้นะคะ ไม่ต้องไปตัดเขา อันนี้จะออกแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องระวังมือด้วย ใช้คัตเตอร์ดีๆหน่อยนะคะ เลือกคัตเตอร์ที่ค่อนข้าง แข็งนะคะ จะทำให้งานของเราทำง่ายขึ้น ถ้าเราใช้คัตเตอร์ที่แบบ สามสิบห้าบาทแบบนี้มันก็จะใบก็จะอ่อนๆหน่อยนะคะ เวลาตัดก็อาจจะเป๋ได้ อันนี้ออกแรงนิดนึงนะคะ แต่ก็น่าจะพอทำได้ แล้วก็มาด้านนี้ ระวังมือด้วยนะคะ อันนี้ค่อนข้าง คือขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ยากสุดแล้วล่ะในการทำ ทำงานชิ้นเนี้ย ถ้าผ่านขั้นตอนนี้ไปได้ก็คือเสร็จละ ไม่มีอะไรยากเลย อันนี้ง่ายมากๆ แค่เตรียมอุปกรณ์ก็ทำได้เลยนะคะ สิ่งแรกที่ต้องไปหาก็คือ ถ้วยขนาด หกนิ้วนะคะ ในห้องครัว ถ้าไม่มีก็ใช้จานก็ได้ หรือว่าจะปรับขนาดให้ ให้ตามขนาดที่เราต้องการก็ได้ เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ คราวนี้พับตามรอยที่ เรา ทำรอยไว้ รูปเบาๆก็พอนะคะ เดี๋ยวกระดาษจะแตก ตรงนี้พับ ด้านนี้พับเข้ามาแบบนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็คือพับเข้ามาตามรอยที่เราทำร่องไว้แบบนี้ใช้ ไม้บรรทัด กดนิดนึง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กลับขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ใช้แบบ แบบนี้นะคะ แบบที่เราเตรียมไว้ติดลงไป เกดลืมเอากาวมา อ่ะ สมมุติว่าเราติดเข้าไปแล้วนะคะ ลืมเตรียมกาวมานะคะ เราจะใช้เป็นกาวลาเท็กซ์หรือว่ากาวสองหน้าบางก็ได้ ติดเข้าไปงานของเราก็จะเรียบร้อยแล้ว จากนั้น เพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ เราก็ ใช้กรรไกร ตัดมุมเลยค่ะ หรือว่าใครที่มีที่ตัดมุม เออที่ตัดมุมเราก็ใช้ที่ตัดมุมหนีบเลยก็ได้ แต่ถ้าใครไม่มีก็คือใช้กรรไกร เพราะเวลาเด็กๆเล่นก็คือ จะได้ไม่โดนมุมกระดาษบาดนะคะ เพื่อความปลอดภัยเราต้องเอามุมออกทุกครั้ง เสร็จแล้วค่ะ สมมุติว่าเสร็จแล้วนะ เพราะว่าไม่มีกาวนะคะ เรียบร้อย ง่ายไหมคะ มันง่ายมากเลย แค่เดนแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดงานก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อหาก็แล้วแต่เราจะออกแบบแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสอนวิชาอะไรนะคะ ประยุกต์ใช้แล้วก็นำไปปรับใช้เอง ขอบคุณมากนะคะ